ป้าด พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปเปิดภาพออกมาพี่น้องเอ้ย มีแต่ปูมีแต่ปลาเนาะมื้อนี้เนาะ หลังจากฝนตกเซาเรียบร้อยแล้ว ก็แสงแดดผะเลิกแดดออกพี่น้องเอ้ย ปลากำลังลุมลงต้อนลงดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอา ใช่ๆ อ่ะ มาดีมาลุงดู กินแต่อมยิ้มนะเจ้านะ แข้วจากไปเที่ยวเบิดได้ฮะเนาะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดคู่ทุกคนเนาะ มาพบมาพ้อกับช่องแม่น้องวิน้องวิวอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้พากันมาเลือกปูเลือกปลา ปลากอนพี่น้องเอ้ย เลือกปลาซอยปลากอนมื้อนี้ ก็หลายเนาะพี่ดี ทางนี้ก็มีแต่ปลาซิวเนาะ มีแต่ปลาซิวและปลากลมบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ อิหยังตัวนี้ โอ้โห โอ้ ปลาซักเอาตัวนี้ ยังลูก บ่ แม่สิเลือกปลาซอยป้านี่นะ ปลา อ้า บ่ให้แม่เลือกปลา โอ้ย แม่เพิ่นแฮงบ่มีปลาต้อนปลาดีอยู่ พอได้กินปลาแดกนำหมู่แล้วลูกเอ้ย เลือกซอยป้าได้กินต้อน เห็ดเฟืองก็พอได้ตำอยู่แล้วดิเนาะนะ ได้เห็ดเฟือง โอ้
ไปเฮ็ดกินให้ประตูก่อนเด้อ
เนาะ อ่ะ ไป ถามแล้วเพิ่นว่าบ่กิน
มันข้าวไปเนี่ยว่าสิได้มาไว ปลาดุกพอสิไว
มา มีหยังลูก
ปลาแดกคมได้เห็ดปลาซิวนี่
ให้แม่นั่งนำ อ้าว นี่ สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ น้องบิวตี้เอ้ย มาพบมาพ้อกับบิวตี้แข้วเฮียนอีกแล้ว ไถน่ะ สิกินขนมสิ กินขนมแบบนี้
แม่ขนมนี่
เป็นรูปตุ่นบ่
มานุ่มหน่อย
โอ้ย ตับข้างแม่เจ็บเด้ อ่ะ นั่งแล้วดู แม่ไปเลือกปลาซอยปลา เจ้านี่เนาะ ปานนั้นแหละจะออกไปหน้าอันแม่ตุ้ย สิเฮ็ดไปซั่งใดจะออกไปกันนี่แบบนี้นะ หึ นั่นแม่ตุ้ยก็หลายหลายพี่น้องไว้ปลานะ ปลาลงต้อนลงดีดีดอได้ มันออกพะเลิงแดดแดดมันโดด ปลาหลั่งลงต้อนลงดีมื้อนี้นะ เมื่อวานนี่มันน้ำแห้งเลย มันกับปลาบ่ลงมื้อนี้ มันปลาเริ่มลงแล้วมื้อนี้ แล้วประตูเบิ่งนะ ประตูยามปลา
ตัวนั้นมันจะขึ้นน่ะ จนถังน้อยมันเน่าเป็นปลาแดกเลย มันละเลือกเกลือหาคืนนี่บ่ได้มา
สิโดยสิปิ้งเห็ดเฟืองบ่
แกงอ่อนี่น่ะพี่น้อง
ถามลาวเลย ลาวว่าลาวอันกินนั่นท้องๆ แล้วลาวว่า กินปั้นข้าวด้วยดอก เฮ็ดปลาแดก ปลาซิวน้อย มีแต่ได้เฮ็ดแต่ปลาแดกเท่านั้นแหล้ว
ผมต้องเฮ็ดต้มแกงยำกินกินดิ
เออปลากลมยังว่าเฮ็ด
นั่งบนนอนผักอันสองหมานอนเลยห้องคนจะเดือด
เฮ็ดเพื่องก็คือว่าไปอยู่ขมืออยู่คือป้าให้เฒ่าแท้นี่ ฮะ
บ่เห็นเพิ่น
บ่เห็น
ไม่ไปเบิ่งเนาะเพิ่นบ่ออก
อันนี้เลือกแรกหรือว่ามันถังเนี่ย
พอแล้วเอาเกลือให้เลย
มีกุ้งน้อยขั่วกุ้ง
มีกับปนกันมานิดหน่อยเนี่ย
กุ้งนะ พออันนางวีว่าซ้ำได้กุ้งเลือกไว้เด้อเฮ้ยข่อยกินกุ้งขั่วพุ่นน่ะ
มีเลย
มีเด้
มันลงเลย
เนาะยังพุ่นได้ไก่อันยังดอกเข่าพุ่นได้เลยเนาะ กุ้ง
เก็บแบบไร
ใส่ได้ได้อีก
เก็บเอาเหนียวแล้วออกก่อนแล้วก็จัง
เอาขี้เหนียวก่อนได้ถึงใส่น้ำบ่
เออ
ได้เลยอ้าวบิวตี้มีปูนา
เอากันรถประกบแล้วถึงเก็บไว้
อุ้ยปูนาเลยคอเด้อ มันปูนาได้ปูคาย ปูคาย
ฮะ
นี่กลิ่น
อะไรก็พอนะ
บิวตี้ได้ปูคายแล้ว ปูคายนี่แซ่บได้ปูคาย
เออพ่อจะโตกะ
บ่มีไผเฮ็ดพ่อบ่มีไผเฮ็ดปีนี้นะ
ได้น้องโตงชื่อ
เลี้ยงกับปูอยู่พี่ลูก
น้องโตงเราได้อยู่ได้กับบ่ร้ายพุ่นน่ะ
งามหน่อยเนาะแบบว่ามันน้ำแห้งเมื่อวานเนี่ยมันโฉกขี้เหงื่อไปแล้วปลาโดนงามมื้อนี้ ไผก็ได้ได้มื้อนี้นะ
แดดเพลิงลง
มันเพลิงสิยังสิมาอีกรอบนึงอีกได้นี่ อันนี้รอบเช้าตัวนี้ มีรอบเช้าแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิมีรอบบ่ายอีกรอบ
มีหลายรอบแท้สิ
อ้าวรอบแรกรอบค่ำเนาะเบิดมื้อมื้อนี้นะมีหลายรอบได้
แม่เด้อนะ
เขาเจ้ามาเปิดอันนี้นี่ ก้อยนะ ก้อย อ้าวก้อยก็อยู่ในเฮือนพุ่น
เห็นนั่งอยู่เนาะ
เนาะโอ้ยเดี๋ยวเราเอาซามมาเดี๋ยวขึ้นไปเอาอันนั้นกับอันนั้นมาใส่กระปู
ก่อนนี่เนาะยังก่อนนี่ก่อน
ปูคายว้าวกระปูกระปูกระปู ว้าวว้าวว้าว
ใช่บ่ขึ้น
พ่อมักกระปูเหรอ
จะเริ่มแก่ไข่ยุ่งแก่
เอียงนะ
ปูค่ายจีปูค่ายแล้วกินเขาคือ
แซ่บได้ มันแล้วโดย กินได้มันอร่อยลูก
จับจับชื่อยังหลายปรุง ชื่อยังหลายปรุง
มีนี่แหละในใจเราเราจึงชื่อมาหลาย
มาสอนนะว่าเบิ้งอ่ะ กินแต่ขนมเบียดเบิ้งหน่อยนะซื้อขนมเบียดมาชูชื่อกันนะว่ะ
หลานเราใหญ่เลย มันวิทย์เลย แต่ยี่น้อยบอกว่าพังเด้บัดนี้ ใหญ่เลยวิทย์เลยบอกพังเลย
ฟังลูกกูยังแลบซื้อเพื่อนได้อยู่ทันเวียดอยู่
บอกกินกันมัน บ่ได้หึมบ่แบบนี้ติ หาบ่พัง แต่ยาเราซื้อมาจังบ่ได้ข้ามทาง ข้ามทางไปไกล
เอาละ
โดย เลือกปลา มาแม่เห็นไหมนั่งนะแม่เห็นไหมเลือกปลาเธอแม่ไหม โอ้ยหัวเขาสิตกอูได้โอ้ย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  เอาเหยียบพันมาไปเดี๋ยว ตีเลย
อันนี้จะมาพี่น้องเราบ่มาให้บ่มีหลายคน
เมื่อวานนี้เนาะส่งสการนะป้าพี่น้องไอ้น้ำนั้นลุยนั่นเนาะเพียงหัวเข่าพี่คือแม่น้องวิได้ถ่ายลงแหละ บัดส่งสการแล้วแล้วผัด ฝนก็หยุดเนาะแต่มื้อนี้ก็ออกเพลิงแดดน่ะมื้อนี้ก็ เมื่อวานนี้เดี๋ยวจะว่าเฮ็ดใส่เหล้าดีดอนะ เมื่อวานนี้มีสองศพได้มื้อนี้เมื่อวานนี้นะ ปรุงพร้อมกันเลย ดู ฝนก็กระหน่ำลงบ่หยุดบ่หย่อนจนเบิดมื้อ หักบัดประมาณ5 โมงแลงแล้ว ก็วะไปเมื่อวานนี้ก็ มีแนวนั่นติเฮ้ย ตำใส่ ตัวต้มเอาก็ได้สบาย สบายแต่ว่าจีนั่นหอมเห็ดเฟือง จีน่ะหอม
โอ้ก็สิไว้
ตัวนี้มันสิเป็นแหละนี่แต่ว่าเลือกแล้วหรอบ่ตัวเนี้ย
เอา
มันจะเป็นแล้วจังพอมันจังเฮ็ดตัวอยู่แล้วเฮาหยินเอาบ่
หยินเอาอยู่
หยินเฮ็ดจักเฮ็ดจังไดมันจังสิบ่คมเนาะ
ยอมเนี่ย
ยอมได้เฮา เฮ็ดทุกปีหักคมทุกปี บ่จักไผมีสูตรไผมีสูตรมีหยังก็บอกเลยกว่าเนาะ เฮ็ดบ่เป็นแล้วเฮ็ดสูตรส้มปลานี่แม่นส้มปลาเฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาแดกเนาะ เฮ็ดปลาจ่อมเฮ็ดปลาจ่อมเป็นบ่ เนาะอยากกินปลาแดกจ่อมเนาะ
ไอ้นั่นบ้านเมือง ขาย
อันใดเพาะ
เขาขายไปแล้ว
ตั้งแต่ข้าวอีแม่อยู่นั้นได้ขายปลาแดกทุกปีทุกปีอยู่เราเฮ็ดเป็น บัดนี้เฮ็ดปีใดก็ได้เททิ้ม เฮ็ดบ่เป็น เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
ดีแล้ว
บ่เป็น
แม่ไม่เห็นในแน่เปรต
เราเฮ็ดแซ่บเลยเราเฮ็ดเป็นหลายอย่างเราเฮ็ดแบบปลาแดกกินกับส้มกะแค่บอกว่าเฮ็ดปลาแดกกินกับส้มให้แน่เฮ็ดก็เป็นได้ดิ <laughs> ไปเวียนพอตู้จนได้ให้พอตู้เยอะ <laughs> เอ้ยข้าวก็บ่กินข้าวบ่กินพอตู้ก็บ่ตั้งเลย บ่ค่อยกินข้าวเดี๋ยวนี้นะพ่อเอ้ยอยากยืดกระโตบ่วะบ่อยากค่อยกินข้าวเดี๋ยวนี้นะกินข้าวมื้อละเทื่อกินตอนเช้าก็แม่นแล้วแลงหรือว่าตอนเช้าตอนเที่ยงบ่กินนี่แม่นไปกินรอบแลงรอบเดียว กินข้าวบ่แซ่บบ่บ่บิติกินข้าวบ่แซ่บบ่บ่แซ่บกินกับหยังจังสิแซ่บซะดุ
เหนื่อยแล้ว
กินตำบักหุ่งตำบักหุ่งแล้วแซ่บบ่กินตำบักหุ่งนะตำบักหุ่งแล้วแซ่บเด้อดุมันยิ้มงามบ่
นะ
บ่ได้เพิ่นบ่กินน้ำลูกดอกลูกกินแนวกินแต่ขนมหวานแขวเหี้ยนกินแต่ลูกอม
แม่
เก่งมันน่ะกัดน่ะมากินข้าวว่ามีแต่เจ็บแข้วแม่เอาข้าวให้กินแล้วมีแต่เจ็บแข้วมันเห็นลูกอมแล้วกอดกอดกอดกิน
ให้เอาง่าย
กินได้อยู่ดอกกินได้นะไม่เอาบิวตี้แล้วบ่คุยบิวตี้แล้วเนาะ
ชูดมา
สามสีเลือกบานนี้บ่ไหวบ่ไหวโทรป้ามาซอยอีกพี่น้องเอ้ยต้องตามตัวช่วยมาจักบ่ฮู้ว่าสิเอามาซอยหรือสิเอามาปั่นป่วนเนาะพากันดิ้นสะอันป่าอยู่
ช่วยคนช่วยกันหลาย
คนช่วยเยอะ
เป็นคนมาซอยบ่ตัวน่ะบ่แบกเจ้าเป็นคนมาซอยปั่นป่วนบ่
ร้อย
โอ้ยซอยปั่นป่วนได้นี่
ช่วยปั่นป่วนได้
ปลา
ว่าจะดิ้นก็ดิ้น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 
ปลาคับคอง
มันง่ายง่ายฉันได้ปลาขับของเบิ่ง
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดดิ
เออไปประตูนะมา
ปลาปลาคับคอง
เฮ้ยพูดได้
บิวไอ้บิวเออ
กินข้าวกินข้าวทั้งกินทั้งเห็ดเอาโจ๊กไว้ก่อนเนาะอันนี้
ชูดเอาพี่
เอาไปก่อนไปก่อน ข้าวแกงเห็ดเฟือง แกงเห็ดเฟือง หน่อไม้ต้ม ปูมาจี่ปูคายนะพี่น้องเนาะ เม่น้องวิมาจี่กะปูคายเด้อพี่น้อง บ่แม่น อันนี้เป็นกะปูคาย โตมันกะสิใหญ่กว่าปูนาเนาะ รสชาติมันกะแซ่บกว่ากันเด้พี่น้องเอ้ย ปูคายนี่ ป้าโธ่ ถ้าไผบ่อดทนกะแม่น ยามขุดนี่เลิกแฮงเด้ ยามขุดน่ะ โตผู้นี่สิตื้นกว่าโตแม่นี่ ถ้าโตแม่นี่ ป้าโธ่ บางฮูก็เป็นเมตรพู้นแหละ ก็สิเถิง ถ้าไผบ่มีความอดทนแม่นบ่ได้กินกะปูเนี่ย แต่ว่ายามนี้ยามฝนนี่ กะปูก็ออกมาหากินอยู่เนาะ กะสิส่วนมากกะสิโตผู้หั้นแหละหลาย ปูคายนี่แซ่บเด้นี่ มีราคาอยู่ ปูคาย โตมันสีออกแดงๆ นี่ปูคาย นี่ปูคาย อันนี้ปูนา รสชาติก็ต่างกันเด้ มันปูคายนะ ถ้ายามวางไข่แน่นะ หาขุดเอานี่เพื่อสิเถิงได้นี่ บ่ตื้นคือปูนา มันสิอยู่ กะปูคายนี่มันสิมีแต่อยู่นำห้วยนำฮ่องพี่น้อง มันบ่ได้อยู่นำทุ่งนา อันนี้เฮาไปเฮ็ดต้อนอยู่ห้วย ไปเฮ็ดต้อนอยู่ห้วยเด้ ก็ได้มีปูคาย จี่กะปูคายป้อนน้องบิวตี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ซี้นมันก็หลายเด้ บิวตี้มาตามกะปูแล้วพี่น้องเอ้ย แม่กะจี่ยังบ่แล้วอยู่ บิวตี้มาตามแล้ว อยากกินบ่ลูก อยากกินกับข้าวบ่ จ้ำจ้ำจ้ำ แซ่บอร่อยบ่ลูกบ่ เนาะ ว่าบ่ได้แล้วบ่ได้ทั่วได๋อันนี้ อ้าว แม่ขนมติดหน้าน่ะ จนเหนียวตุ้ยๆ โอ้ย เนี่ย ว้าย แม่ขนม ปากปุ้งบ่
เอ้ย หนู แม่ แม่ หนู
บ่ได้ บ่ต้องมาให้แม่เป่านะ แม่บ่เป่าให้รถ อาเชฟบอกลุง กินแต่นม นั่นนะ เอา
มาแต่บ้าน
นั่งนะ แซ่บบ่ บอกลุง แซ่บเลย เยี่ยมโบ้ เยี่ยมโป้ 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 แซ่บบ่
เอามาหน่อย
บ่จ้ะ แม่ไปเบิ่งปูให้กันเด้อ ชูนี่ถามว่า
ไอ้ว่าตัวแบง
แบ่งปูกัน
แม่เมื่อไหร่
จีกับปูเรียบร้อยปูออกมาเนาะ
ไปกินกับข้าวไปฮะ
มีกับข้าววันนี้ วิตี้กา อันนี้กับปูค่ายได้พี่น้องไว้บนเป็นกับปูหน้าได้ ปูนี่จะอยู่แต่ห้วยแต่ห้องได้ปูนี่เพราะว่าให้ตอนนี้ดีอยู่ห้วย ยามคุดกับคุดคือว่า
แม่เมื่อไหร่นี่
พอสิถึง ทำคนบอกแข็งแห้งก็ดีก็แม่มันคุดบ่ถึง บิวตี้มักที่สุดบ่ลูกบ่ เออบ่จ้ะ
น้อย
เอาตกเลย
มันไม่อยากเน้อย
ผู้ได้กล่องไปหัวสิมาบายดีแม่ซะ
มา มาน้อยอยากน้อยน้อย
สบายดีป้าน้อง
สวัสดีป้านุ
โอ้นี่
โอ้
บึ้ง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 
โอ้ยแต่แบงค์ยังเฉียวเตะแล้วเตะกล้องขวาลุ่มไหม
ย่างนะลูกย่างไปใกล้แล้ว
อ่ะ กล้ามปู
เด็ก
มันยังบ่ได้ไข่เนาะเนาะ
เดือนหน้า
เดือนหน้าก็ไข่ แบบว่ากลางคืนอ่ะคน
ปูหน้านี่ก็อีกเดือนหน้านี่โอ้ย
เนาะ
แกเอิกมันเฉะ
บ่แม่นเฮ้ย เวลาอันยามคนซักเนี่ยคนหาไก่กลางคืนน่ะบัดนี้พวกหาตอนเว้นบัดนี้พวกหาตอนเว้นไปขุดหูเป่าบัดนี้โอ้ยขุดบักเลิกเป็นแมตขุดลงไปบัด
เปล่า
หูเป่า เมื่อยกับบอลอันนี้ก็พอแล้วเพราะว่ายามกลางคืนน้ำสองมารอหูเลย
เอาเสียเอา
เขาสิซักรัดหูเลยเขาเอาของใคร หูก็เลิกแล้วบ่แม่นว่าหูตื้นๆ
ไม่อะ แม่ไอ้นี่
เป็นไอ้ ที่เขา เป็นไอ้แมทพุ่นเนาะ
แม่เอาแม่งู
หลับพืชอันนี้
เอาแม่งู เจ้า
น้อย กินแล้วลูก
แม่งงแม่หา
แต่แล้วไอ้แบ่งพอ
อะ
กันเอาแบ่งเด้อ
กันเป็นขวบหน้าได้ก็สิมีอยู่เนาะหางแยกขวบหน้าบ่ได้
เป็นหัวมันเหรอ
เป็นขวบหน้าบ่ได้ก็แล้วไปแล้วเห็นได้มาอยู่ สิมีอยู่เนาะ ขวบหน้าบ่ได้
แซ่บแบบนี้มันเลยเนี่ย
ปูก็ ตุ่มแน่
แซ่บไหมลูกเนาะ
ใครก็บ่อยากแปลงใครก็บ่อยากแปลง มันไปได้แล้วใช่ใช่จังซี่
เนาะ ใช่ เนาะค่ะ
กินข้าวกินข้าวโอ้
แหม
ตกก็ลูกมันบ่ดีไอ้นี่นะ
ขออะไร
ก้อยไปดินกัน กินข้าวแล้วก่อนจะไปลิ้น
เนี่ยเอาไปไหนบ้า
ได้จังไปอ๋อก้อยไปน้ำป้า ไปซื้อห้ำ
แม่แม่
นี่มันพักเครื่อง
เพราะว่า มันนี่ ไปอีกมาได้อีกแบบที่อีกรอบหน้าสิได้หลายอยู่เนาะเฮ้ย
ลงบนมือมานี่นะ
แดดเนาะ
แดดเรื่องแดด
ไปได้เลยมันร่องมันคล้ายกับปลาร่องดินนะบ่แม่นแบบบ่แม่น
มันแบบไรไปแบบว่าคนลงกระนำบ่ ปลาจังลง
แม่
มันสิเป็นแบบว่าเตะตั้ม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 นั่น ผ้าเตะตั้มตั้มนั่นปลาช่าง
เขาแม่ที่เบิด
ผ้าช่างผ้าด้านั่น
อาหารไอ้แบ่งกันหนึ่งลุงเนาะ
ปลานั่น
เออนี่อาหารไอ้แบ่งกันนี่
น้ำย่อยน้ำไหลชื่อกา
นิดนึงนะ
ไป
ใหญ่มาก
ลูกนี่ล่ะ
เออนั่งดีๆตกแล้วลูก เป็นยังขี้ดิน มันตกดินเด้จีเอามันถึงขี้เท่า อันนี้
โอกาสมาดิเอ็นทำอยู่
เดียวตี้อ่ะลูก
แม่แม่แม่ทำอยู่เหรอโอ้นี่สวย
มีคือกันนี่กัน
กะที่ ชอบนี้
ทำอิ่มเพ
นี่มือเลยแต่ยี่ห้อจุดละ ไม่ใช่ ฮะบาย
หัวไหว
ขาวเนาะเนาะขาวแต่เนาะ
ขาวเข่าขาวเข่าใช้เข่า
แข็งกว่า แม่เขา
อันนี้แล้วเราขาวแล้วก็คือว่าขาวงามอยู่ไปชื่อแบบว่าอย่างไรเราลงหากัน คือว่าซัมมูอยู่
ให้ทำแม่นะบอกกับบัง
เอาอย่าถือมันคือเขาแรงนั่น
แม่ ของแม่ให้เงินละ
ว่าคือว่าตามปกติเลย
ตามแล้ว
สงสารนะเนาะเนาะ
ให้น้องนี่มีตัวเดียวน้องกินกับข้าวนี่ เอาแบ่งเอาตัวนี้กำมันนี่ เซ็ตออกแล้วเซ็ตออก
แม่แม่อันนี้
โอ้ยเดี๋ยวจะไปหาใหม่อะไรหลายโลด โอเคเนาะ
ไปลูก
เอาให้ตับบาเด็
พูดอยู่หิวไหนใจคนนี้ป้าได้นี่มา หนีป้าเดี๋ยวไป
ฮะ แต่หน้ากูมืออยู่กับจับมาแล้วเด้อบัดนี้
ก็นาแต่แม่มันสิได้ออกแล้วฝนก็ตกพอตกแบบนี้มันก็ออกแล้วมันนี่มันออกอยู่แล้วมันนี่นะ
แม่
เห็นว่าปูก็ได้กินปูก็มันสิได้กินง่ายๆ
พอมันดิพวกจะคุดกันหน้ากันจนสิขาดเบิดได้เนาะ
อร่อย
ขาดพุ่งปึ้งอยู่ขนาดนี้นะ
อะไร อะไร
ขาดว่า
อะไร
ผลกับผลแท้ผลว่า บ่ได้ยินแต่ข่าวมายังบ่ได้ออกไปเบิ่งอยู่ คือสิบ่ได้ปั่นดอกมัน ดินขี้ดอนกันอยู่เทิงสิปล่อยแล้ว ข่าวมันก็กลมกับม่านบ่ได้
งานนี้ใช่อยู่หรอกมันพอดินบ่แม่นชัดพอแห้งหรอก พอดีเลี้ยงหาเขาหาหยัง
ບໍ່
ໄປໃສ່ປຸ໋ຍ
ບໍ່ ພໍແຫຼະ ເບິດງົບເລີຍ ງົບແຫຼະ.
แม่
ໄປເລັ່ງຊ່ວງນີ້.
ເຮີ້ຍ ໂອເຄ ແລ້ວຈັ່ງກິນລູກ ກິນເຂົ້າແລ້ວກ່ອນ.
ເອົາທຳອະໄລ?
ເພື່ອນ
ແມ່
ເວລາຢູ່
ແມ່ ແມ່
ກິນກ່ອນ ກິນອີກຄຳໜຶ່ງ.
ແມ່ ອີ່ມແລ້ວ.
ອີກຄຳໜຶ່ງ.
ໂອ
ເຄ ໂອເຄ ໂອເຄ ດຽວເດີ ມັກແທ້ໆ ຕຳປູ
ແມ່ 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 ห้องเหรอ ห้องเหรอ แม่ แม่ นี่ว่า เนี่ย แม่ แม่
ເລືອກຢູ່ໄວໆກໍຍັງບໍ່ແລ້ວເນາະ ພາເລືອກໄດ້ຈັກໜ້ອຍມາອີກເດ້ນີ້ ຮອບໜຶ່ງ ຮອບສອງ ຮອບສາມ ໄດ້ມື້ນີ້ ເບິດມື້ເບິດເວັນ.
ມາເລີຍ.
ອັນໃຫ້ ອັນປູຍັບ ອັນນັ້ນກະປູຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ໂຕໜຶ່ງ ຢູ່ພາເຂົ້າ.
ໂອ້ຍ ໃຜ?
ກ້ອຍ.
ລືມແລ້ວ ມັນເສຍໄປ.
ຫ້ວຍ ໄປເຮີ້ຍ.
ໃຜ?
ຖາມເບິ່ງຮະ.
ເດັກນ້ອຍຫ້ວຍກັນຍັງ ກຳມະການເປັນເອື້ອຍເປັນກຳມະການໃຫ້ເດີ. ເຮັດປາແດກນີ້ກໍຊື້ຮຳ ໄປຊື້ຮຳມາ. ປີນີ້ປ້າບໍ່ຊິລອງສີມືປີນີ້ ເຮັດປາແດກ. ຂົ້ວບໍ່? ຕ້ອງຂົ້ວບໍ່? ຮຳສົດໆເລີຍຕິ.
ມັນຊິປານໃດນະ ຂົ້ວການີ້ກໍຂົ້ວແລ້ວນີ້.
ອັນວ່າ
ພໍສ່ຳນີ້
ເຮົາເອງກໍບໍ່ໄດ້ນັ້ນປານໃດ ແຕ່ວ່າອາຊຽນສູດ ເຮົາສູດໃຫ້ໝູ່ໄດ້ກໍບັດລາຂາຍໄດ້ ແລ້ວກໍບໍ່ປານໃດ ດັງແຊບປີດຽວເນີ້ຍ.
ບໍ່ ບາງປີກໍເຮັດຖືກສູດໄດ້ແຊບໄດ໋.
ເອີ ມັນເປັນ ມັນຖືກ ແບບເຮົາ ຄ້າຍໆກັບເຮົາເຮັດແກງ
ບາງປີກໍ ເນາະ ບັດຖືກ ບັດແຊບ ບັດບໍ່ແຊບຕິ.
ບັດແຊບ ບັດບໍ່ແຊບ ບັດເຄັມ ເຄັມ.
ເອົາ ກະປູກິນເບິດກ່ອນນັ້ນ ຜົວນ້ອຍວ່າ
ແຊບ
ໄປດຳນາຊ່ອຍເນາະ ແຊບຢູ່ເດ້ ປາແດກປ້ານະ ຄັກຢູ່. ບັດເມຍວ່າ ເວົ້າດູ ປາແດກປ້າວ່າຈະເຈືອ ເອົາ ກໍປາແດກປ້າເຮັດ ແຕ່ວ່າມັນຈົບ ເພິ່ນວ່າ ມັນຊິມາປາແດກບໍ່ໃຊ່.
ເອົາ ກໍລາວ
ປາແດກປາຕິ
ພໍແລ້ວເນາະ.
ເມຍນະສະເໜ່ເຂົາເລືອກຂອງຜົວໄດ້ ອັນເວົ້າບໍ່ຖືກກັນໄດ້ກັບຜົວນີ້.
ກັດກັນຕະຫຼອດຕິ ຫາກໄປ ຫາກໄປຕ້ອງໄປນຳກັນຕະຫຼອດຕິ.
ໄປຫາເບິດໜ້ອຍນີ້ໂທຫາກັນຕະຫຼອດ ຜົວເມຍ.
ຂາດກັນບໍ່ໄດ້ ຫາກຢູ່ນຳກັນລະຜິດກັນຕະຫຼອດ ຜົວເມຍກະ ແຕ່ວ່າຂາດກັນບໍ່ໄດ້.
ເອີຍ ແຕ່ວ່າແນວ
ເມຍເອີຍ
ກິນໝູເນາະ.
ປາຫຍັງ ປາຄໍ່
ປາຄໍ່ໄດ້ນະ ນ້ອຍຢູ່ຫາ ໄດ້ວ່ານ້ອຍ ນ້ອຍກໍນ້ອຍສັດຕູໄດ້ກິນໝູນະ.
ອ້າວ ເກັ່ງມາແລ້ວນີ້. ຖ້າວ່າເຮົາລ້ຽງປາກໍຊ່ຳວ່າມີປານີ້ແລ້ວນັ້ນ ເບິດປາລ້ຽງ.
ຄຸ້ມໃຫ້ນ້ອງຂໍເງິນນຳແມ່ຢູ່ນະ ໄດ້ບາດໄດ້ບັດນີ້ ລູກຂ້ອຍແລ້ວ ໄປໃສໄປນຳກັນ ເຮົາມາຂໍເງິນມື້ດຽວ ບອກວ່າຊິໄດ້ເງິນນະ.
ເຮັດປາແດກເດີ ໄປນັ່ງຂາຍເດີ.
เด้ แดดออกแล้วนี่ ไปหาขุดจิหล่อบาด เกลือขาย
นับเบิ่งมื้อนั้นได้ 60 โต 60 โต ได้กินสองคาบอะ เงิน 20,000
เงินก็แม่นสิหาได้ง่ายๆ ยะ เพิ่นเว้าอยู่เงินหาบ่ได้ง่าย บ่หาได้ง่าย เฮ็ดอีหยังกะ
มันหมายถึงแบบว่า เพื่อสิได้เงิน 20,000 น่ะ บัดนี้มันมาหมายถึงว่ามันเปรียบกับรายจ่ายและซื้อ มันแวบไปแบบง่ายๆ บ่ทันได้ฮู้ได้เห็นหยังเลยหั่นใด
จักไปซื้อหยังติ
จักมันซื้อหยัง
เงิน 20,000 น่ะจักไปซื้อหยัง
บ่หยังหั่นนะ
มาตอนไปหาขุดโลดคือว่าเหิงเติบอยู่ติ
เบิดมื้อ
เบิดมื้อ
มันบ่เหิงเติบติ
บ่มีเติบนะ เบิดมื้อ
โอ้ยเนาะ
เบิดมื้อเลย มานะ เบิ่งเอามื้อนั้นเหรอวะ กูว่า เห็นเอามื้อให้สาวแก้ว ป้าสอนว่า เอามาให้ป้าเด้อนาง ด้านที่ป้าแล้วก็คิดว่าเอามื้อให้ลาว เคยเอามื้อให้ลาวเหรอ ได้ว่า เอาไปให้ไผนะ ให้สาวแก้ว เออ แม่โตไปใช้ให้มันไปขุดอีก อันนั้นก็เอามาให้ป้าเด้อ
ยังบ่ได้ไปบ่
ไปหั่น ได้ 60 โตยังวะ
จวดบ่
กะจวดเด้อเนาะ ว่านี่ฝนตกเบิดมื้อกะ เอ้า
ถ้าบ่จวดสิกินใช่ติ
ไปใช้มาใช้บ่ได้กะ เอ้า ฉันลูกเอ้ย กินเอง
เอาอะไร เฮ็ดอะไร เคยเฮ็ดบ่ วิทยุเคยบ่เป็นได้ บ่เคยเฮ็ด
เอาไปตบไปหยัง ไปเสี้ยนไปหยังให้ลาวหั้นแหล้ว